รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ กรณีปกติรอบที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขตตรวจราชการที่ หก โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดพังงา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน บกพร่องทางสติปัญญา และบุคคลออทิสติก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ประกอบด้วย บกพร่องทางการได้ยิน จำนวน สี่สิบเอ็ด คน บกพร่องทางสติปัญญา จำนวน หกสิบเก้า คน บุคคลออทิสติก จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ห้าสิบห้า คน โดยมีนางสาวสุรินยาไกรนุกูล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวพันธิวายถา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดพังงา ได้ขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ กรณีปกติรอบที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นโยบายลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง การสร้างความรู้ความเข้าใจ และการใช้ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ เกี่ยวกับการประเมินวิทยาฐานะครู และบุคลากรทางการศึกษา ว พี เอ ผู้บริหารประชุมชี้แจงนโยบาย และสรุปความรู้ความเข้าใจ ประชาสัมพันธ์การติดตามงาน การประเมินวิทยาฐานะครู และบุคลากรทางการศึกษา ว พี เอ ผ่านการประชุมประจำเดือน และมอบหมายกลุ่มบริหารงานบุคคล ติดตาม และแนะนำขั้นตอนตามหลักเกณฑ์ ตลอดจนลงข้อมูลการประเมินตามรอบปฏิทินการประเมิน ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการประเมินและเลื่อนวิทยาฐานะตามกรอบเวลาที่กำหนด สอง ย้ายครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่นกับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ผู้บริหารมีการประชุมชี้แจง และสรุปนโยบาย ขั้นตอนการย้ายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านระบบ ที อาร์ เอส เพื่อสำรวจจำนวนครูที่ประสงค์ย้าย ซึ่งการย้ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานศึกษาได้ดำเนินขั้นตอนเป็นไปตามปฏิทิน สาม พัฒนาต่อยอดการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ และเห็นผลเป็นรูปธรรม ผู้บริหารมีการบริหารจัดการช่วยเหลือ และลดค่าใช้จ่ายของครู เช่น การจัดสรรบ้านพักให้ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ส่งเสริมให้บุคลากร อบรมเพื่อเสริมสร้างความยั่งยืนทางการเงิน เช่น หลักสูตรครูไทยยุคใหม่ เข้าใจการเงิน และหลักสูตรครูรุ่นใหม่ หัวใจพอเพียง เป็นต้น สี่ จัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอน และสวัสดิการให้เพียงพอและเหมาะสม โรงเรียนมีการจัดหาและสนับสนุนสื่อ วัสดุ จัดหาอุปกรณ์ สนับสนุนในการช่วยเหลือการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ มีการจัดสื่อและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเชื่อมโยงระบบออนไลน์ รองรับการใช้งานให้เพียงพอ ภายใต้โครงการพัฒนาสื่อ แหล่งเรียนรู้ และนวัตกรรม เช่น โทรทัศน์ในห้องเรียน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต และมีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่ครูสามารถเชื่อมโยงเข้ากับหน่วยการจัดการเรียนการสอนได้ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องบูรณาการสร้างสรรค์เป็นสุข ห้า ดำเนินการยกเลิกครูเวรอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ผู้บริหารยกเลิกการอยู่เวรประจำวัน และเวรกลางคืนของครู เพื่อความปลอดภัย และคุณภาพชีวิตที่ดีของครู และมีบุคลากรผู้ทำหน้าที่ยามรักษาการ ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย หมุนเวียนสับเปลี่ยนอย่างเหมาะสม หก จัดหานักการภารโรง เพื่อช่วยลดภาระครู และบุคลากรทางการศึกษา และช่วยรักษาความปลอดภัย โรงเรียนมีการสนับสนุนการจัดการศึกษาที่เพียงพอ เช่น นักการภารโรง คนงาน ยาม คนครัว พี่เลี้ยงเด็กพิการ พี่เลี้ยงประจำหอนอน โดยในแต่ละตำแหน่ง โรงเรียนได้กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน และร่วมกันดูแลความปลอดภัยในส่วนที่เกี่ยวข้อง เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง หนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สามารถเข้าถึงข่าวสาร มีเครือข่ายสนับสนุนในด้านการจัดการเรียนรู้ และการเข้าสู่เส้นทางงานอาชีพ มีความสนใจในการพัฒนาตนเอง ผ่านบุคคลต้นแบบบนโลกอินเทอร์เน็ต และส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และเกิดประโยชน์ สอง พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม ส่งเสริมการคิดอย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล นักเรียนแต่ละประเภทความพิการ มีช่วงความสามารถและความถนัดที่หลากหลาย และมีโอกาสในการเข้าถึงการแนะแนวที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ค้นพบความต้องการในการพัฒนาตนเอง เพื่อนำไปประกอบอาชีพในอนาคต โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรในทุกปีการศึกษา โดยการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสม และสอดคล้องต่อความจำเป็นต้องการพิเศษของนักเรียน สาม พัฒนาทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงของผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ โรงเรียนมีการจัดประสบการณ์ ความรู้พื้นฐานผ่านหลักสูตรอาชีพ และการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาอาชีพเพิ่มเติมแต่ละชั้นปี เป็นการเสริมศักยภาพให้ผู้เรียนตามความสามารถและความถนัด สี่ จัดให้มีอาหารสำหรับนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาทางภาวะโภชนาการ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดพังงา มีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานโภชนาการที่ชัดเจน จัดบริการอาหารให้นักเรียนวันละสามมื้อ เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ที่จำเป็นต่อการพัฒนาของร่างกายตามวัยของนักเรียนในแต่ละวัน จากการดำเนินงานตามนโยบายอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาสู่การมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น มีความสุขและมีความภาคภูมิใจในอาชีพ นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน บนพื้นฐานของความสุขและความปลอดภัย ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มีความพร้อมในการพัฒนาความรู้ ความสามารถของตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา การแข่งขันสะกดนิ้วมือไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และการแข่งขันสะกดนิ้วมืออเมริกัน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเก้า อัญมณีเกม ประเภทกีฬาว่ายน้ำ ได้รับรางวัล สี่ เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน และ สี่ เหรียญทองแดง นักเรียนได้รับรางวัลกิจกรรมโชว์แอนด์แชร์ สองพันยี่สิบสี่ สิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว และนวัตกรรมอาหาร ประเภทโครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อการเกษตรอัจฉริยะ เหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์บีมวิ่งจับเส้น และเหรียญทองแดง การแข่งขันหุ่นยนต์กู้